Oh my gosh. Together forever. Together forever. ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ Motherfucker
สวัสดีค่ะ ดิฉันบล็อกเคอรี่ จะมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในคลิปนี้กับคุณวีโป้เจ้ากระต่ายน้อย
ไงคะ นี่ทุกคนเรามาทำความรู้จักกับช่อง Lovely VTuber กันเถอะ โดยเจ้าวัดด็อกเป็นเจ้าของช่อง
Watch dog. Oh my god.
ส่วนอีกคนนึงคือนิกิจูเป็นผู้ดูแล
สวัสดีครับ ผมสมาชิกชมรมคนชอบ
โอ้ เดี๋ยวมานะครับ
VTuber
น่าจะสักพักหนึ่ง
คอนเทนต์ที่จะมีในช่อง Lovely VTuber แนวทางคลิปจะไฮไลท์ VTube จากที่ต่างๆที่จะสรรหามาได้ โดยคุณนิกิและวัดด็อกแต่ส่วนใหญ่วัดด็อกไม่ว่างอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อืม แล้วเหล่าคนดูอยากดู VTuber แบบไหนบ้างคะ ทางเราน่ะจะได้ตอบสนองความต้องการแสนน่ารักของคุณ ไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ช่วงนี้น่ะเมนน้อยจังเลยนะ
ใครที่ชอบ VTuber ก็มารักกับเราได้ที่ Lovely VTuber เลยนะคะ You love you like VTuber and click like now. <laughs>
ใจนะคะ ก็ทำดีได้ดีทำชั่วก็ได้ดีเหมือนกันเพราะว่าทำมาเยอะแล้วค่ะขอบคุณค่ะ